สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ คุณกำลังอยู่กับ Coffee Story Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกอันน่าหลงใหลของกาแฟครับ สวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับคุณเจมส์
กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Coffee Story นะครับ
เย้ จริงๆต้องบอกว่า
เนาะ อืม
ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าเวลาเราอัดเนี่ย เราไม่ได้อัดต่อตอนนะ
<chuckles> ใช่ครับ
<laughs> เราก็เก็บสต็อกเอาไว้ เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้คือเกือบๆรอบเดือน
ครับ
พูดถึงรอบเดือนก็
อา
อาจจะเป็นแบบ คนที่คิดเยอะๆก็อาจจะคิดไปแล้วนะครับแต่อันนี้คือเราพูดถึงการอัดพอดแคสต์อ่ะเหรอ
อา ผมไม่คิดแล้วกัน
เฮ้ยแต่ผมเห็น
ผมเป็นคนคิดน้อยใช่
แต่สายตามาหลอกกันไม่ได้นะคุณเจมส์
ไม่คิดมาก <laughs>
<laughs> ถึงแม้ผมไม่เห็นนะผมก็รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่
อาๆๆงั้นเรียกว่ารู้จักกันจริง
<laughs> โอเค อ้าวก็วัดวากันไป
<laughs>
<laughs> แปลว่าอะไรก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
<laughs> เฮ้ยวันนี้เรามีหัวข้อมานำเสนอใหม่เลยเนาะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราคุยไปเนี่ยมันจบไปแล้ว <laughs> ก็ต้องหาหัวข้อใหม่ๆมาคุยกัน
อา นะเป็นซีรีส์อันนั้นเออ
ใช่ไหม ถัดจากซีรีส์นั้นก็เดี๋ยวขอเบรกสิ่งที่เรากำลังจะทำซีรีส์ใหม่ๆต่อไปก่อนแล้วกัน นะเพราะเราก็มีอยู่ใน pipeline อยู่ว่าเอ๊ะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากคุยเนาะแล้วก็เป็นวงการกาแฟอีกหลายๆอย่างที่น่าสนใจ แต่ตอนนี้มาเบรกในสิ่งที่เราเพิ่งไปทดลองกันมาก่อน
อืม เนาะ
ใช่เราไปทดลองกันมา
ไม่รู้จะเรียกว่ารายงานผลการทดลองหรืออวดของดี <chuckles>
ก็อาจจะเรียกว่าป้ายยา
อืม อา
101
เนาะ
<laughs> ป้ายยาได้เยอะดีแล้วก็สิ่งที่เราพูดคุยในพอดแคสต์ว่ามันจะมี YouTube อะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
มีไปแล้วนะครับ แต่เป็น YouTube เสียง
เออ
<laughs> ไอสิ่งที่อุตส่าห์ไปกันมาเนี่ย ก็ยังไม่มีเหมือนเดิม
ก็ <chuckles> รอก่อนนะครับช่วงนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ
ต้องบอกว่าเราทำ
ถ้าคุณต้องนอน6โมงเช้า2-3อาทิตย์มันก็คุณก็หมดแรงอะไม่ไหวเหมือนกัน
ไปทำอะไรมาคุณเจมส์นอน6 โมงเช้า
อ่า ทำงานแล้วกันครับทำงาน
อ๋อโอเคทำงานบริการ
ใช่ใช่ครับทำงานบริการบริการตัวเองให้บริษัทครับ
<laughs> อ๋อ โอเคก็ใช้แรงงานแบบลักษณะการบริการเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
ขายแรงงานอะคุณอย่างงี้แหละ
ก็ ก็คือเจมเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว
จะเรียกว่าเป็น Programmer ไหมก็ปนๆครับทำหลายๆอย่างทำปนๆกัน
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าคุณเจมขายบริการจริงๆก็ขายบริการจริงๆแต่เป็นแบบ
อืม อ๋อ <chuckles> ก็ ก็บริการเขียนโปรแกรมให้บริษัทครับ
<laughs> โอเค เฮ้ยมันเริ่มแบบไปไกลจากสิ่งที่เราป้ายยา
อืม
คือไม่ได้มาขายคุณเจมส์แต่เราขายของอย่างอื่นกัน
อา
เออ
<chuckles> ขอบคุณครับขอบคุณที่ช่วยดึงกลับมา
เอางี้คือหลักๆเนี่ย ผมเคยไปโม้ไว้ตั้งแต่ EP แรกๆใช่ไหม ว่าแบบเฮ้ยไอ
อืม
เครื่องบดเนี่ยมันเซรามิกเริ่มแรกก็พอแล้ว แล้วก็ไอคนที่แบบ
อืมๆ
อยู่กับวงการกาแฟ drip กินเองกันมาตั้ง5ปีอย่างผมเนี่ย ก็ยังไม่กล้าเจียด budget ไปซื้อเครื่องบดใหม่
อืม
เพราะว่าเครื่องบดเก่ามันยังใช้งานได้ดีอยู่อะไรเงี้ย
เนาะไอ้ใช้งานได้ดีเราก็คือรู้สึกว่าก็ใส่กาแฟเข้าไปแล้วมันก็บดกาแฟให้เราอะ ก็
ก็จบ
แล้วก็ได้รสชาติที่เราพอใจใช่ไหม
ใช่
อืม
คิดว่า
เวลาเราเห็นเขารีวิวเครื่องบดกันเนี่ยบางคนก็ ไปถึงแบบสุดทางใช่ไหมสุดสุดเลยแบบ Comandante เนาะ Kinu อย่างงี้ใช่ไหม
คินู วันซีอะไรเงี้ยวันซีเพรสโซ่
1Zpresso อย่างเงี้ยรุ่นตัวท็อปๆรุ่นบนๆสุดคือโอเคแหละถ้าคุณซื้อเครื่องบดรุ่นท็อปอะคือมันไม่มีดีกว่านี้แล้วไงแน่นอนว่าคุณก็คงจะรู้สึกพอใจใช่ไหม
อืม
เออแต่ว่า ราคามันก็ไม่ถูกเนาะมันก็แบบ Comandante หรือ 1Zpresso รุ่นตัวท็อปๆ Kinu อย่างเงี้ยคือมี9,000 10,000อะไรประมาณเนี้ยเนาะใช่ไหมเท่าที่ผมทราบ
มี 5หลักอ่ะมี5หลักเลยอ่ะ แพงแพง
เออ
ก็อย่าเรียกว่าไม่ถูกอ่ะผมว่าเรียกส่วนตัวผมเรียกว่าแพงนะ
ใช่ไหม อาซึ่งเราก็แบบเฮ้ยก็เครื่องบดเรา1,000กว่าบาทมันก็ใส่กาแฟเข้าไปแล้วมันก็บดออกมาได้
<laughs> ส่วนตัวผมคิดว่ามันแพงอ่ะ ก็ กินได้ ใช่ก็เหมือนกัน
โอเคคือเรารู้แหละเวลาเขารีวิวกันก็เราก็จะเห็นว่าเขาบอกว่ามันต่าง
มันต่าง
ไอ้ต่างอะเราก็เข้าใจแหมของต่างกัน10เท่าถ้ามันไม่ต่างเลยคุณก็ไม่รู้จะซื้อทำไมใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันต่างขนาดที่ เราจะจ่ายเงิน10เท่ามันต่างกัน10เท่าเหมือนกับราคามันหรือเปล่า
อันนี้ยังเดานะเพราะว่า
ก็ ใช่ไหมเราเองก็ไม่อยากจะไปถึง กลัวว่าซื้อมาแล้วโอ้โฮต่างเลยอะแต่ว่ามันไม่ได้ต่างกัน10เท่าแบบที่เราคาดหวังใช่ไหม
ใช่ มันก็เยอะไปนิดนึง
เออ
วันนี้ก็เลย
คุณแบงก์ก็เลย ถึงจุดหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
ใช่
เอ๊ไม่ต้องไปถึง Kinu หรอกแต่ว่าเราก็อยากจะลองอัปเกรดอะไรดูบ้างใช่ไหม
ใช่ขอเปลี่ยนอย่างน้อยเปลี่ยนเฟืองเซรามิกเป็นเฟืองสแตนเลสเฟืองโลหะดู
เออ ไปซื้ออะไรมาไปซื้ออะไรมา
พอดีอันนี้จริงๆต้องบอกว่าโดนป้ายยามาทีเหมือนกัน ก็เจ็บปวดเหมือนกัน
อืม
<laughs> ไปซื้อ Timemore Slim ไม่ใช่ Slim ธรรมดาด้วยนะ Slim Plus
อืม
ไม่รู้ไปซื้อมาทำไมคือเขาบอกว่า Slim Plus เนี่ยบดเอสเปรสโซ่ได้ด้วย
อืมแต่ว่าเราไม่กินเอสเปรสโซ
แต่ เราไม่กินเอสเปรสโซ่เลย
ใช่คุณไม่กินเอสเปรสโซใช่เครื่องชงที่คุณใช้ประจำคือ
ก็งงตัวเองเหมือนกัน
AeroPress กับ
AeroPress
Dripper
งงตัวเองคือแบบโด
อืม
น marketing อ่ะคือบอกเฮ้ยมัน plus อ่ะมัน
<chuckles> ซื้อไปก่อน <chuckles>
แล้วมันแพงขึ้นมาแค่
เผื่อได้ใช้
300-400 อย่างเงี้ย เฮ้ยเราบอกเฮ้ย 300-400 เนี่ยไหนจะซื้อแล้วก็ได้วะ ก็เลยไปซื้อมา
เผื่อได้ใช้
เผื่อได้ใช้ซึ่ง
อืม
ถ้ากลับมาคิดยินตรงนี้นะ ซื้อทำไมวะ
<chuckles> <chuckles> คือตอนคิดเนี่ยก็คงคิดว่าเผื่อได้ใช้ แต่ว่าคือไอ้การที่คุณจะบดเอสเปรสโซได้เนี่ยคุณต้องมีเครื่องชงเอสเปรสโซด้วย
เออ ใช่
<chuckles>
มัน ซื้อทำไมวะก็คิดเหมือนเดิม เออแต่ต้องบอกว่า แค่ Slim เนี่ย ก็น่าสนใจนะเอาจริงๆคือตัว
อืมๆ
Slim ถือว่าเป็นตัวกลางๆลงมาทางต่ำๆหน่อย คือราคา
Timemore เขามีแบบหลายรุ่นเนาะ range เขาผมเห็นไปจนถึงแบบรุ่นที่มันแบบสุดทางของเขาก็เห็นว่าคุณภาพก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน
ใช่ใช่ เห็นไหม ใช่เกือบหมื่นอะจริงๆก็มีหมื่นเหมือนกัน เขาก็เคลม Chestnut ตัวใหม่อะ
อาใช่ไหมตัวคือ
Chestnut เออ Chestnut X
Timemore ก็มีรุ่นท็อปเหมือนกันแหละเพียงแต่ว่าเขา
เขามีหลาย range
ขายรุ่นล่างๆกลางๆด้วยรุ่นเริ่มต้นอะไรเขาก็มีเนาะ
เออ ก็เรียกได้ว่าถ้า Comandante คือ Apple Timemore ก็เหมือน Samsung เลย
อืม
เออ หรืออาจจะ Huawei Xiaomi อะไรเงี้ย คือเขา
อารุ่นถูกเราก็ขายรุ่นแพงเราก็มี
รุ่นหัวขายรุ่นแรงก็มี เออคุณอยากได้อะไรอ่ะ
มีตังค์เท่าไรก็ซื้อได้ทั้งนั้นน่ะ
เออ มีทุก range ทุกราคา
บางคนก็โดนแบบป้ายยาไงโดนหลอกมาก่อนแบบซื้อตัวถูกมาอุ๊ยชอบจังเลยพอซื้อตัวแพงก็มาซื้อยี่ห้อเราซ้ำอย่างงี้ก็มีใช่ไหมเออแต่ความคิดเป็นอย่างงั้น
เออ ใช่ ผมว่าเป็นไปได้ เออ เออ ซึ่งก่อนอื่นอยากจะเล่าเล็กๆ เกี่ยวกับ Timemore นิดนึงแล้วกันนะครับ คือตัว Timemore เนี่ยเขาเป็นบริษัทก็ต้องบอกว่าจีนแท้ๆเลย
อืม
ก็เป็นสัญชาติจีนเลยนะครับ
อา
แล้วก็เพิ่งก่อตั้งมาปี 2012 นี่เอง จริงๆเรียกว่าเพิ่งได้ไหมอ่ะ
บริษัทค่อนข้างใหม่เนาะถ้าเทียบสเกลกันกับ
เออแต่ผมว่าถือว่าใหม่กับ
ประวัติศาสตร์คนกินกาแฟอะไรเงี้ย
เออเออ ก็จีนด้วยเนาะ แต่คราวนี้เขา ถ้าพูดถึงในมุมมอง business ที่ผมคิดเอาเองนะ ถือว่าเขาฉลาดมาก เพราะว่าถ้าคุณเจมส์รู้อะใน supply chain ทุกอย่างในโลกปัจจุบัน คือของส่วนใหญ่มันอยู่ที่จีนใช่ป่ะ
อืม
เออ เพราะฉะนั้นจริงๆเขาอยู่ใกล้แหล่งอะไรที่มันแบบ ผลิตพวกนี้อยู่แล้วอะ มันเป็นการง่ายที่เขาจะ create อย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ไปเดินไล่ตามหาที่อยู่ในประเทศอะ
อา
เออ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่า ตัวเขาเองก็ มีความสามารถด้วย คือเขาได้รางวัล Red Dot ด้วยนะ คุณเจมส์เคยได้ยินรางวัล Red Dot ป่ะ
อืมเคยได้ยินครับ
เออ มันเป็นแบบพวกให้ดีไซน์ยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยเนาะ
อาเป็นรางวัลเกี่ยวกับพวกดีไซน์เนาะอืม
ที่ เออที่ไม่ใช่แค่แบบฟังก์ชันอย่างเดียว แต่คุณต้องแบบมีดีไซน์ที่มันดีด้วยใช่ป่ะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นตัวผลิตภัณฑ์ของ Timemore ทุกอันนะครับ เขาก็ค่อนข้าง high-end ขึ้นมานิดนึงนะ ถ้าพูดถึงอะไม่ใช่ว่าแบบเป็น OEM
อาๆ คือถึงพูดว่าแบรนด์จีนอะแต่คือถ้าคุณดูคุณจับของเขาเนี่ยมัน
มันของ
ตั้งใจอะตั้งใจทำประมาณหนึ่งอะเออ
เออ มันของดีเลยแหละเออ มันของดีเลย ก็เลยเกิดว่าเออจริงๆ Timemore ทำหลายอย่างนะฮะทำทั้งเครื่องบดทำ กาด้วยเนาะทำ dripper
กาใช่ กาน้ำร้อนอะไรอย่างงี้ก็ทำ
โอ้ใช่ก็หลายอย่างเลยครับ ก็เรียก
ตาชั่ง Dripper อะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ใช่
อืมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นขายในไทยตัวที่ฮิตๆของเขาก็คือตัวเครื่องบดเนาะ
ใช่ครับ
อากาก็มีบ้างนะเพื่อนเราก็ใช้อยู่เนาะกาเจ้ากาตัวนี้
ใช่ใช่ครับร้องได้ด้วยปะ อ๋อนั่นกาน้ำกาน้ำ
<chuckles>
อันนี้ร้องแล้วเริ่มร้องแอร์เริ่มดัง
<laughs> กาไม่ร้อง
กา
เพื่อนจะร้องแล้วตอนนี้
จะร้องแล้วนะ
ทำไมอะ
ไม่เล่นกับผมเลยเออนั่นแหละ
อืม เออ
แต่ประเด็น
ซึ่งดีไซน์เขา ก็ค่อนข้างดีเนาะ ไอ้ตัว Chestnut X ตัวท็อปของเขาก็ได้รางวัล
ดี
Good Design Award ด้วยเหมือนกัน
ใช่ล่าสุดก็คือได้ Good Design Award ปี 2020 มานะครับตัวท็อปล่าสุดของเขามา
อืม
แล้วก็ตัวที่มันเป็นแบบ ตัวที่มันล่ำลือมานานก็คือตัว Chestnut G1
อาใช่
G1 เนี่ยได้มาปี 2017 ซึ่งตัวนี้ตอนแรกมันรุ่นท็อปของเขานะเมื่อ30 ปีก่อนนะครับ
ก็มีมาบอกว่า ท็อป เรามีท็อปกว่าแล้ว ตอนนี้ท็อปกว่า
ก็คือใช่อ่ะถ้าไล่ลงนะครับก็คือมีตัว Chestnut X นะตัวนี้อยู่ประมาณสัก
อา
หมื่นต้นๆลงมา G1 อยู่ประมาณสัก 7-8 พัน แล้วก็เนี่ยลงมาสิ่งที่ผมไปซื้อมาก็คือตัว Chestnut Slim
อืม
แล้วตัวสุดท้ายก็คือ Chestnut C หรือ C2 อันนี้แบบทั่วไปก่อนนะครับ
อืม
มันจะมีแบบรุ่นนาโนด้วยเป็นรุ่น Portable ก็ไม่เป็นไร ก็
อืม
เนี่ยครับคร่าวๆคือตัว Timemore เขาก็ทำเครื่องบดหลายรุ่นออกมา ซึ่งรุ่นที่ผมโดนป้ายยามาและจะป้ายยาคนต่อไปก็คือรุ่นตัว Chestnut Slim นั่นแหละ
อืม อา
คืออย่างแรกที่ผมตัดสินใจซื้อนะ นอกจากไอตัวเฟืองมาแล้วอะก็คือเรื่องการ save พลังงานในการบด
อืม
อย่างที่คุณเจมส์รู้ว่าผมเป็นคนกินกาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลางใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเมล็ดมันจะค่อนข้างแข็งอะ
อาใช่
เนาะแล้วบดมันแบบ บดเหนื่อยอะคือเราก็ดีใจนะ เวลามีคนแรกๆมาขอว่าเฮ้ยไหนลองชงกาแฟให้ชิมหน่อยอะไรเงี้ยเราเฮ้ยโอ้สบายมากเดี๋ยวผมบดแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยไอ้แก้วหนึ่งผ่านไปแก้วสองผ่านไปโอเคอะไอ้พอแก้วสามแก้วสี่เนี่ย
อืม อา
มันเริ่มไม่อยากทำแล้ววะคือมันเหนื่อยอะ
อาๆ
ใช่ไหมเราก็เลยเข้าใจ
ข้อจำกัดของความเป็น Manual นะ
เออ ใช่ไหมเราไม่ได้ทำอุตสาหกรรมอะแล้วคราวนี้แบบกาแฟนั่งกินแก้วต่อแก้ว
อืม
ก็เลยโอเคงั้นเลือก Chestnut Slim ออกมา แล้วตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยนะ ต้องบอกตรงไม่ได้คิดว่ามันจะแตกต่างจากตัว Porlex ที่ผมเคยมีอยู่
อืม
เพราะ Porlex มันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเฮ้ยมันคือ home grinder ที่
อืม Porlex ก็จริง ๆ ก็แบรนด์มีชื่อเสียงนะ
ที่ดีแล้วก็ถือมีคุณภาพเลย แต่ผมตกใจเลยว่ะ ตอนเอามาบดกินครั้งแรกอะคือตกใจอย่างแรกเลยคือ กล่องหรือบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งอะเฮ้ยมันดูดีมากเลยเว้ย
อืมๆ
มันเหมือนแบบกล่อง iPhone เลยอะคือกล่องมือถือเลยอะมันใหญ่กว่านะแต่ความพรีเมียมอะ
ผมว่าเขาเป็นบริษัทที่ใส่ใจเรื่องไอ้ packaging พวกนี้เยอะมากเลยนะ
ผมรู้สึกว่าเขาทำดีมากเลยนะครับ แล้ววิธีการวางการจัดเรียงของข้างในอะคุณภาพดี
อืม
แล้วมันแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างเลยนะ คืออย่าง Porlex อะคุณเจมส์รู้ป่าวว่าสิ่งที่ผมเปลี่ยนอย่างแรกเลยก็คือไอ้ตัวมือหมุนของผมอะพลาสติกอะมันแตกเว้ยไอ้ตัวจับอะแล้วผมต้องเอาสกอตเทปมาพันอะ
อืม
เพื่อไม่ให้มันบาดมือผมอะ
อ้าวเหรอ
แต่สิ่งที่ Timemore ทำคืออะไรรู้ป่ะ ไอตัวมือหมุนกลมๆที่ไว้บดอ่ะ เขาทำเป็นแม่เหล็ก
อืม
ก็คือมันไม่มีวันแตก เพราะเป็นแม่เหล็กสวมลงไปกับหัวเหล็กอ่ะ
อืม
ถึงมันแตกคุณไปซื้อใหม่มาได้แต่พอเหล็กคือมันเป็นแบบพลาสติกที่ไขน็อตอ่ะ แล้วก็แบบเหมือนมันไม่รู้จะแบบเอาตัวนี้มา
อ๋อ
ซื้อมาจากไหนอ่ะมันไม่มี replacement อ่ะ
อา
เนี่ยผมรู้สึกเฮ้ยเขาใส่ใจในการทำ แล้วการประกอบการอะไรมันดีมาก
อืม
แล้วข้อดีของสลิมคือมันถนัดมือมาก
อาตามชื่อเนาะลักษณะมันก็จะเป็นรุ่น
คือพอแกะมาแบบ ใช่
Slim แล้วก็ ตรงมือจับก็จะมีการเหมือนกับ จะเรียกว่าตรงมือจับตรงตัวเครื่องใช่ไหมเพราะเราต้องจับมือหมุนอันหนึ่งแล้วก็จับเครื่องอีกมือหนึ่งใช่ไหม
อืม ใช่
ไอ้ตรงตัวเครื่องก็ผมเห็นเขาทำแบบเหมือนกับร่องไว้ให้แบบให้มือคุณแบบ จับได้แน่นขึ้นใช่ไหม
ถูกต้อง แล้วก็การใส่ฐานรองอ่ะถ้าคุณเคยใช้คือพอเหล็กมันคือเสียบฟุบ ธรรมดานะเสียบตูดแล้วก็ดึงออก
อืม
อันนี้มันทำเป็นเกลียว
อา
คือป้องกันหลายอย่างไอ้การเป็นเกลียวเนี่ยก็คือเวลาคุณจับแล้วคุณหมุนเร็วๆอ่ะ มันก็ไม่หลุดไง
ไม่มีหลุดเออ
ใช่ แล้วถึงจะจับผิดยังไงก็ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หล่นแน่นอน
ใช่นอกจากคุณแบบ ซื้อบื้อเองที่หมุนเกลียวไม่นิ่นอ่ะไม่แน่นอ่ะมันอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ละก็เป็นความผิดของคุณ
อาๆๆ
ถือว่าดีและที่ดีที่สุดนะ คือการ adjust ไอ้ตรง coarseness adjuster อะ ไอ้แบบ ปรับความละเอียดความหยาบอะ
อืม
คือมันมีสเกลเป็นล็อกที่ชัดเจนเว้ยคุณเจมส์ คือเวลาหมุนเนี่ย
อืมๆ
มันละเอียดอะ แล้วการปรับคลิกอะมันปรับได้แบบเข้าใจตรงกันคือถ้าเป็นพอเหล็กอะพอใช้ไปเยอะๆอะเขาใช้เป็นเกลียวอะ แล้วมันเหมือนกับ มันเกลียวหวานอะ คือ
อ๋อ
พอหมุนปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันกี่คลิกแล้ววะคือคลิกมันจะไม่สม่ำเสมอ แต่คลิกตัวนี้มันใช้เป็นแม่เหล็กด้วยเพราะฉะนั้นมันแบบ adjust ก็คือแน่นอนว่าคลิกเป็นคลิกอย่างนี้ตลอด
อา
นี่คือแบบ แค่นี้ก็รู้สึกว่ามันดีมากๆละแต่สิ่งที่ดียิ่งไปกว่านั้นคือเวลาผมบดเว้ย
อืม
ความรู้สึกนะ มันบดเร็วแบบ
อืม
ครึ่งๆเลยว่ะ
อ๋อ
ความรู้สึกเองคือมันบดเร็วขึ้นมากแบบครึ่งๆเลยอะ แล้ว
อืม
มันอาจจะแบบรู้สึกเปลืองแรงตอนแรกๆมันไม่ชินนะแต่พอคุณชินเวลาแบบการหมุนอะ เร็วมาก
อืม
และยิ่งไปกว่านั้นความสำคัญที่สุดก็คือ รสชาติกาแฟที่ออกมา
อืม
เปลี่ยนโคตรเยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ผมไม่อยากจะป้ายยาแต่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนโคตรเยอะเปลี่ยนแบบผมรู้สึกได้อะ
ใช่ไหม
คือ
อืม
ผมก็ไม่เชื่อนะคือมันมีเมล็ดที่ผมซื้อมา ของไทยเนี่ยแหละแต่แบบเฮ้ยกลิ่นมันดีมากเลยละผมรู้สึกอันเนี้ยอร่อย ก็เลยติดใจซื้อมาอีก แล้วลองเปลี่ยนมา Porlex มาข้ามเป็น Timemore Slim อะ
อืม
ชัดเจนเลยว่ะ คือ กลิ่นออก body มา แล้วแบบรสชาติพวก sweetness พวกแบบ ความเปรี้ยวที่ไม่ใช่ sour อะความเปรี้ยวแบบเปรี้ยวผลไม้อะเฮ้ยมันออกมาเต็ม มันดีจริงว่ะ
อ้าว
เออแล้วมันคือเป็นการทำลายความเชื่อและ confirm ความเชื่อผมสองอย่างในครั้งเดียวกันเลยนะ
อือฮึๆ
เออการทำลายความเชื่ออย่างแรกคือ เครื่องบดมือที่ราคาแบบ 2,400 ใกล้ๆกับ ใกล้ๆ Porlex Porlex ก็เกือบ 2,000มันคงไม่ต่างกันเยอะหรอก
อืม อืม
เนี่ยทำลายความเชื่อเลยมันต่างกันจริงๆอ่ะ คุณยอมแบบเพิ่มเงินอ่ะ ถ้าคุณฟังมาขนาดนี้แล้วนะแล้วคุณเริ่มแบบ step up กับการกินกาแฟขึ้นมาแล้วนะ ก็ถ้าคุณมี Slim ผมก็ต้องบอกว่าเออยินดีด้วย ผมรู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของคุณแล้วแหละ
อืม
เออหรือคุณมีอะไรที่เหนือกว่านั้นนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าคุณยังไม่มีคุณมีเครื่องบดแบบ900อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าครั้งหน้าคุณอยากจะเปลี่ยนอะหรือคุณมีแบบเครื่องบดที่เป็นเซรามิกที่ราคา 2,000 ใกล้เคียงกับของผมอะ
อืม
ผมแนะนำไปลอง Slim
อืม
แล้วคุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าคือเราคิดว่าแบบเฮ้ยพอเราจะเปลี่ยนเครื่องบดผมคิดว่าคุณก็เองก็แต่ก่อนซื้อก็น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันว่า ก็ราคามันก็ไล่ๆกันน่ะ
เออ
คือเราคิดว่าถ้าเราจะกระโดดรอบหน้าคุณจะไปสุดเลยไหม
อืม
คือถ้าเราซื้อของราคาเท่าเดิมอะแล้วคุณภาพมันไม่ต่างอะ
มัน เออมันก็รู้สึกว่าแบบ
ก็ไม่รู้จะซื้อทำไมใช่ไหม
ใช่ไหม อืม
เออ
แล้วจริงๆ
เราเองก็
อืม
ในเมื่อถ้าเราพอใจสคือตอนคุณใช้ Porlex อยู่เนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับมันมากถูกไหมก็อยู่กัน่ได้
อืม ใช อืม
อืม เราก็เลยคิดว่าของ2,000ได้คุณภาพประมาณนี้ ของ2,000กว่า มันจะดีขึ้นจน แตกต่างเลยหรือเปล่าเราก็อืมหลายๆคนก็อาจจะไม่คิดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
เออกระโดดรอบหน้าก็คงอาจจะต้องเออ <tsk> ต้องกัดฟันไป Comandante เลยไหม
อืม
แต่อันนี้ก็คือพอหลังจากคุณไปซื้อมาก็เฮ้ยต่าง
ต่างแล้วว่าเออแล้วก็เป็นความต่างที่ผมพอใจแล้วด้วยนะ
อืม อืม
ไม่รู้นะ
แล้วจริงๆมันก็มันแหมคุณพอใจแล้วแหมคุณก็รู้ว่าตัวจบมันไม่มีจริงคุณก็
ณตอนเนี้ย <laughs> เออ
เดี๋ยวพอคุณแบบมีคนมาป้ายยาพอคุณแบบเฮ้ยลองดิ Kinu ไหม Comandante ไหมไม่แน่พอคุณใช้จริงก็อาจจะแบบเฮ้ย
อืม
<tsk> กัดฟันอีกสักรอบอาไม่ใครจะไปรู้อาแต่ว่ายังไงก็ตามไอ้สาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่า
ใช่
มันไอ้ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันก็ต่างเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ซึ่งอย่างที่บอกมันคือ
เออเหมือนเปลี่ยนนิดเดียวอะแค่แบบคุณซื้อเครื่องบดใหม่
เออ
กลายเป็นว่าเหมือนกับคุณเจอรสชาติใหม่ในกาแฟเดิม
ถูก ถูกต้องเลยใช่
ใช่ไหม ไม่รู้มาก่อนเลยว่าอ๋อเฮ้ยกาแฟเรามันมีรสอย่างงี้ด้วยเนาะ
เฮ้ย อืม
อืม
มันแบบ Subtle อ่ะคือมันมีรส
เพราะฉะนั้นคือ
subtle มา
เหมือนกับการที่คุณซื้อเครื่องบดใหม่เนี่ย ผมฟังๆแล้วเนี่ยเหมือนคุณซื้อหลายอย่างเนาะ1คือคุณซื้อรสชาติใหม่ๆ
อืม
ในกาแฟเดิมใช่ไหมทำให้คุณแบบ extract รสชาติได้มากขึ้น2คือที่ผมฟังคือคุณซื้อเวลาอะ
อืม
เออ
อันนี้สำคัญ
ไม่คืออันเนี้ยเป็นผมเป็นเรื่องที่แบบผมประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่า คือในภาพในหัวผมเนี่ยคือคิดว่าคือถ้าโอเคถ้าเฟืองมันใหญ่ขึ้น10เท่าแล้วมันบดได้เร็วขึ้น10เท่าอะผมก็เข้าใจได้เนาะ เออแต่อันเนี้ยคือเหมือนกับเครื่องมันเท่าเดิมอะแล้ว Slim นี่ผมว่าดีไม่ดีมันเล็กกว่าเครื่องบดปกติด้วยซ้ำอะ
ใช่ใช่กระบอกมันสูงเนอะอืม
เออ ใช่ไหมกระบอกมันเล็กกว่าปกติด้วยซ้ำแต
เออกระบอกมันเล็ก่
ว่ามันบดได้เร็วขึ้นอะ
บนเร็วบนเร็ว
เออ
ก็อย่างว่าแหละผมว่าอันนี้เดาเองนะก็คือ เป็นเรื่องตัวจากเซรามิกเปลี่ยนมาเป็นเหล็กอ่ะ มันก็แบบเหมือนกับคุณออกแรงนิดนึงมันก็ทดแรงคุณไม่ได้
อืม
เออแต่มันก็น่าทึ่งคือมันเร็วขึ้นจริง
อืม เนาะก็เร็วแบบไม่ต้องจับเวลาอะรู้สึกได้เลยใช่ไหม
ใช่ เออคือรู้สึกได้เลยแล้วคุณไม่ต้องนับอ่ะผมว่าคุณรู้สึกได้แน่นอนอะไม่ต้องไปนับมันด้วยซ้ำคุณรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันใช้เวลาน้อยลงใช้แรงน้อยลง
อืม อา อืม
ซึ่งที่ผมกำลังจะเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการ confirm ความเชื่อหรือมา confirm ทฤษฎีที่เขาพูดกันว่า ลงทุนในกาแฟ ลงทุนในเครื่องบด จริง
อืม
เออยอมนิดนึงเลยผมเข้าใจแล้วว่าแบบ มันต่างว่ะ อ่ะกับตัวเองเลยนะคือจากที่เคยอ่านมาก็เฮ้ยก็จริงแล้วก็แนะนำคนอื่นนะ
อืม
แต่ไม่ได้ทำเอง
อา
แต่พอมาทำเองก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราแนะนำไปมันถูกต้องละ เพราะเรามาเจอกับตัว
นะ
มันก็ confirm เหมือนจริงๆว่ะ
อืม
เออผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยครับ เออแล้วก็ไหนๆแล้วเราคุยมานิดนึงนอกเรื่องมาเยอะแล้วนะก็นอกเรื่องอีกนิดนึงละ <laughs> พอดีว่าผมอะ
ครับ
ก็เลยแบบมานั่งคิดแล้วเออการที่มีเครื่องบดดีๆมันก็น่าช่วยอะไรให้เราหลายๆอย่างได้ดีจริงๆก็เลยกลับไปคิดถึงเรื่องอิคิไก ไหนเจม
ฮะ
เออมันเกี่ยวกันยังไงคำว่าอิคิไกมันคืออะไรครับ
อืมก็ Ikigai เนาะเป็นจะเรียกว่าไงดีเหตุผลที่คุณมีชีวิตอยู่ไหม
อืม
อืม
มันมาจากสองคำอะไรเงี้ยป่ะ
จริงๆถ้าคุยกันเรื่อง Ikigai เนี่ยก็มีความซับซ้อนของมันอยู่แต่เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของแบบปรัชญาของการดำรงชีวิตแบบหนึ่งแล้วกัน
เออ
ว่าแบบอะไรคือ Ikigai ของคุณ
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณชอบ ไม่ใช่แค่เรื่องที่คุณทำได้ดีแต่เป็นเรื่องที่คุณชอบทำได้ดี มีความสุขกับมันแล้วโลกก็ชอบมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมโหมันแบบ
อืม
ดู ยิ่งใหญ่อลังการว่ะ
อาๆๆ
ใช่ป่ะแต่สิ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ยมันเป็นแบบแค่เสี้ยวหนึ่งของอิคิไกแล้วกัน
อืมๆ
คือผมรู้สึกว่าการกินกาแฟครับ ถ้าหากคุณคิดดีๆนะ มันช่วยให้ชีวิตการทำงานของเรามันดีขึ้นเนาะ คือถ้าคุณติดมันก็แน่นอนแหละถ้าคุณไม่กินคุณทำงานไม่ได้
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งอะถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหล ในรสชาติในกลิ่นของมันเนี่ย ผมอยากให้คุณแบบ คิดอะ แล้วก็เพิ่มมุมมองของการกินกาแฟของคุณในตอนเช้าแล้วกัน คือการที่คุณมีเครื่องบดดีๆคุณบดได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าคุณเบื่อมากในการทำงานสักวันหนึ่งอะให้คุณลุกขึ้นมาแล้วก็บอกเฮ้ย อย่างน้อยเรายังมีวันดีๆในการมีกาแฟดีๆกิน ใช้เครื่องบดดีๆทำให้เราใช้แรงน้อยลงแต่มีความสุขมากขึ้น
อืม
ผมคิดว่าแค่เนี้ยมันก็ทำให้ชีวิตในตอนเช้าของคุณมันแบบ อยากขึ้นมาทำกาแฟแล้วหรืออย่างผมที่มีเวลาอย่างน้อยผมมาทำตอนเที่ยงแต่ตอนเช้าผมได้กินกาแฟ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของอิคิไกของผมแล้ว ว่าเราก็ขอบคุณว่าเรามีชีวิตอยู่ ในทุกๆวันในการทำงาน
อืม
มันมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> แต่แค่อยากเอามาเล่าเฉยๆแหละว่าการทำกาแฟของเราอ่ะหรือการกินกาแฟของเรา ไม่อยากให้มองเป็นแค่งานอดิเรกแล้วกันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอ่ะ คุณหันมามองมันบ้างเวลาคุณคิดเครียด งานอดิเรกเนี่ยก็ช่วยคุณได้
อืม นะ อย่างน้อยแบบการที่แบบคุณมีเวลามานั่งชงกาแฟ แล้วก็ดื่มกาแฟ appreciate มันก็ อาจจะช่วยให้แบบคุณรู้สึกได้ว่าเออ โลกนี้มันก็ไม่แย่เกินไปใช่ไหมยังมีมุมสวย
ใช่ ให้คุณได้มอง
ๆอืม
ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของ Timemore Slim ที่เอามาป้ายยากัน แต่ก่อนที่จะจบกันไปก็ ถ้าใครมีเวลาอยาก มาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับว่าในสิ่งที่เราพูดไปวันนี้ไอ้เรื่องนอกเรื่องเนี่ยคิดว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> อยากให้ตัดออกไหมหรือว่าเฮ้ยมันก็โอเคฟังไปก็เพลินๆ
อืม อืม
หรือแบบอยากให้ interact อะไรกับเรามากขึ้นนะครับ แต่ก็ยินดีนะครับในการที่เอาไปบอกกับ เพื่อนๆที่ชอบเหมือนกันหรือจะกดไลค์กดแชร์ something ก็เป็นการให้กำลังใจพวกเราเนาะ เพราะว่าอย่างว่าเราทำกันด้วยใจนะครับ มันก็ไม่มีเงินสนับสนุนที่ไหนมาทำหรอกเนาะใช่ป่ะ
อืม
<laughs> ก็มีค่าไมค์ที่เราต้องจ่ายด้วยแต่อยากจะถ่ายทอดกับ
อา
ทุกๆคนแหละว่าประสบการณ์ของเราในการทำกาแฟแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รู้ ในมุมต่างๆจะได้แบบมีความสุขในการกินกาแฟไปกับพวกเรา
ครับ
เนาะ ก็ สำหรับ episode นี้ Timemore Slim กับการป้ายยาของผมก็คงจบไปประมาณนี้นะครับ
อืม เนาะ
สำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ